นี่มีลูกชิ้นด้วย
แล้วก็ดูบรรยากาศ
ใกล้ๆกับทางแบ่ง
ทางแบ่งสี่สิบแปด
ปัก เออสี่สิบแปดนะทางไปอัตตปือ
อืม
นี่อยู่ตรงโน้นทางแบ่งยังไม่ถึง
โอ้ โหละมุดลูกเบ้อเร่อเลย
เออตกใจลูกใหญ่มากผมเลยถามว่าลูกอะไร
เออ เออ
คือไม่ไม่มั่นใจว่าใช่ละมุดหรือเปล่าเพราะว่าลูกใหญ่มาก เออ เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
แล้วถ้า
แมน
เปิดทุกวันเลยเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้เนาะ
วัน
อันนี้น้ำปั่นละมุดเท่าไหร่จอกเท่าไหร่
เจอจอกเท่าไหร่
จอบ สาวสาวพัน
จอก
เก้าพัน
สองหมื่น
สาวพัน สองหมื่นกีบ
แล้วถ้าเป็นน้ำแข็งธรรมดานี่เท่าไหร่สิบห้าบาท
อืม
สิบห้า
อ๋อ
อื
เอาเป็นน้ำส้มเด้อเอาน้ำแข็ง
ม
อ่าโอเค
อ่าไม่ปั่นนะเพราะปั่นเดี๋ยวไปปั่นกันในท้อง
ไม่ปั่น เออ
เออ อาร์ตดู หวานมันเนาะ เค็มเค็มเจ้มจน
ที่นี่เขาก็มีเป็น
แล้วแล้วแล้วในกระมัง
นี่ส่วนมากเลย
จอกอยู่
เมืองนี้น่าจะแบบ มีเยอะมากเลยนะเห็นขายหลายๆร้านเนาะ โอ้
เดี๋ยวบรรยากาศ
เนาะเขาขายกันเยอะจังเลยอ่ะ
อร่อยไหมพี่พี่เคยกินไหม
อร่อยดีมันอร่อย
หรอ
เหมือนเรา
แต่มันต้องมีเวลานั่งกินนะเออมันต้องมีเวลากินกันนะ
น่ากินเนี่ย คืออันดับสองรองมาจากไอ้ทานตะวันอ่ะ
หรอ
เออ
โอ
อันนี้เท่าไหร่สิบพันบ่
้
มันหาพัน
ฮะ
ห้าพัน
ห้าพัน
ถูกกว่าที่คิดไว้อีก
เออ
อ๋อมันแล้วตรงนี้เป็นของของของน้องตัวเอง
อ๋อ นี่น้องแล้วนี่เขามีร้านส้มตำโอ้ข้างบนเขามีที่นั่งกินด้วยนะ นู่น โอ้สาวๆเขามานั่งกินส้มตรงส้มตำกัน
ฝักเนาะ ไอ้ไม่ใช่ฝักเลยเขาเรียกมัดหนึ่งนะ
เออเป็นมัด
ห้าพันกีบเองนะ
แต่ของของผมเอาอันหนึ่งพอดีเลยเพราะจะได้ครบยี่สิบพอดีเออนี่นี่น้ำละมุด คือจะมีร้านส้มตำมันเผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งตำด้วยนะเดี๋ยวเอาทีละอย่าง
เออ เอาทีละอย่างสองอย่าง
เออเอาทีละอย่างสองอย่างจะได้คลิป <laughs>
<laughs>
โอ้ยละมุดลูกใหญ่มากเลย
อันนี้ ละมุดน่าจะพันธุ์ของที่ลาวเนาะลูกมันใหญ่
แมนแมนอะ
มันมันมันกินมันกินสุกกินแบบเปล่าๆได้ไหมได้เหมือนกัน
ได้ได้
ได้
เนาะไม่ต้องปั่นก็กินได้เนาะ
แต่ว่ามันมันหวาน
โอ
มันหวานเอ้อ มันจะไม่ค่อยมัน
ละมุดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ไอ้อะโวคาโดมันถ้ามันสุกมันจะอร่อยไง
เออ โอ้เขาบอกแม่ค้าบอกเมื่อกี้ได้ยินว่ายังไม่สุก
ยังไม่สุกจริงๆ
ยังไม่
อืม
เราก็เล็งไว้
อันนี้อะโวคาโดที่ไหนเนี่ย
อ่าเป็นของ
<laughs> ปากช่อง
ปากซองไหม
เวียดนาม
อ๋อของเวียดนาม
อ๋อนึกว่ามาจากปากซอง เวียดนามนะนี่ทรงมันจะยาวๆนะพันธุ์อะไรไม่รู้นะผมไม่มีความรู้เรื่องอะโวคาโดเท่าไหร่หรอก
เออ แต่แต่ที่เขาค้อบ้านเรามันจะสั้นๆนะ
เออมันมันมีหลายพันธุ์พี่พันธุ์ยาวก็มี
เออ แต่ว่า
พันธุ์สั้นกลม
แต่ที่เขาค้อมันอร่อยไง
เออ
เขาเขาเรียกอะโวคาโดสามสี่
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
แม่
ใบหวย
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนชื่อถนนบ้านเราที่สุดยอดที่สุดในโลกในประเทศอะสามศูนย์สี่
เออ
เออเดี๋ยวเราสั่งส้มตำกินก็ดีนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง
นี่เขาบอกโอ้กลิ่นปลาร้า
ต้องต้องสั่งบอกเลยว่าถ้าไม่สั่งเนี่ย ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ถ่ายส้มตำร้านนี้ผมถือว่าผมมาพลาดมากลาวใต้รอบนี้ใช่
เออ อ่า มาไม่ถึง ว่าเราไปดูเขาทอดน้ำไอ้ทอดอะไรทอดลูกชิ้นก่อน
ทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้น
อันนี้ทอดลูกชิ้น เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีคิวใช่ไหมส้มตำ
ไอ้ตัวนี้
อืม
ไม่ใช่สองคน เออ
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวดังขึ้นมาเดี๋ยวพ่อหวงตายเลย
<laughs> เอ อ ลูกชิ้นเอ้ยไอ้ไอ้ตะแกรงแบบนี้บ้านเราไม่ค่อยมีแล้วนะหาซื้อยากเนาะ
หอมจังลูกชิ้น
บ้านผมเคยมีอันนึงโคตรนานอ่ะ
เฮ้ย พี่
ฮะ
อะไรนะหมูยอเหรอ
ขนม ข้าวต้มมัด ใช่ไหม
ไม่ใช่หมูยอมะ
ต้มมัดบ่
แน่นแน่
แม่นี่ต้มมัด
เอ้าจริงเหรอนึกว่าหมูยอ
จริง
เป็น
อันอันนี้กินแทนข้าวเหนียวได้เลย
เอาจริงเหรอ
อ่าย่ำย่ำ
อันอันนี้อันนี้มันไส้อะไรเนี่ย
เอ่อใส่ใส่หมูกับถั่วเหลือง
อ๋ออันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนึงเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อมันมีไส้ข้างในด้วย
เท่านี้เท่าไรตัวหนึ่ง
ป้ากินแล้วอิ่มแน่นอนเลยนะบ้อง
สามสิบพัน
สามสิบอ๋อ
สามสิบพันก็ประมาณห้าสิบบาท
ตัวไหนเขาจะเห็นในช่วงอ่าพุทธพุทธจีนพุทธเอีย
เออ มันเป็นหมูไง
อ๋อ
ดูดิครับพี่น้องดูอันเบลอเลย
ผมนึกว่า หมูยอ
เออ
เออนู่นเด็กน้อยได้ลูกชิ้นไปแล้วพ่อบอกให้ถ่ายหน่อยเดี๋ยวจะได้ดังเออ
โอ้
รออีกห้าหกเจ็ดปีก่อนเด้อดังแน่นอน
เออไม่ต้องรอหรอกอีกสามสี่ปีนี่ก็งามแล้วเนี่ย
กิน เออกินกินลูกชิ้นให้หลายๆเข้า
เลย
<laughs>
บายบายเลยลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งตำบักหุ่ง
เออ
สีมืออันตะ
อายุทำไมไล่เลี่ยกันจังเลยมีคนเดียวบอกอันนั้นหลานบอก
โอ้ บ่เป็นหลาน
นั่นไง
เอา
โดย
เออไปโชคดีโชคดี
ตำบักหุ่งจะสาว
โดยโดยสวัสดีเดินทางปลอดภัย
อือหือเดินทางปลอดภัยคือการ
เมื่ออัตตปือบ่
เลี้ยง บอครับจะไปนู่นมาจากเมืองโขง
โอ้สิครับครับปัก
จะไปปักเซ
ปากเซ
ซี่โอ้
มันเงียบโพดเนาะมามาช่วงนี้ไม่มีอะไรเลย
แม่นแม่นมันบ่แม่นเทศกาล
แมน บ๊ายบายเรียนเก่งๆนะจ๊ะเออ
บ๊ายบายดุ้งเลยลูก
เออ
เรียนเก่งๆเอ อ สาวน้อยเมืองหลักสี่สิบแปด
เอาตำมะละกอเนาะ
ตำอะไร ตำมะละกอ
ใช่ไหมหรือพี่จะเอาตำอะไร
กันไหนแล้ว